3
จำนวนอะไรจำนวนอะไรเท่ากับ5เท่ากับ จำนวนอะไรบวก5เท่ากับ5บวก3จำนวนอะไรคะชวันวิทย์ชวันวิทย์ จำนวนอะไรคะบวก5เท่ากับ5บวก3 3ใช่ไหมคะ เก่งมากเก่งมาก
8 บวกอะไร เท่ากับ 1 บวกอะไร
8บวกอะไร เท่ากับ1บวกจำนวนอะไรจำนวนอะไรคะ8บวก8บวก1เท่ากับ1บวก อะไรคะ บวก8